รวมคลิปลำโพงทุกชนิด ดูคลิปจบรู้เรื่องลำโพงทุกชนิด สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูลำโพงซับบูฟเฟอร์ลำโพงซับบูฟเฟอร์แบ่งออกเป็น สอง ชนิดด้วยกันคือ แบบโครงที่เป็นเหล็กหล่อฮะโครงสร้างเหล็กหล่อ แล้วอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นโครงสร้างที่ทำด้วยเหล็กปั๊ม ปั๊มขึ้นรูป เอาเหล็กมาปั๊มขึ้นรูปเป็นโครงของลำโพง ส่วนตัวเนี้ยก็ความแข็งแรงก็จะสู้โครงที่เป็นเหล็กหล่อไม่ได้ ส่วนโครงสร้างก็จะมีผลกับเสียง โครงเหล็กปั๊มจะให้เสียงเบสที่นุ่มกว่าโครงเหล็กหล่อลำโพงโครงเหล็กปั๊มนิยมออกแบบให้แนวเสียงออกแนวนุ่มลึกฟังสบายอ่ะอย่างตัวเนี้ยคือโครงเหล็กหล่อนะเป็นวัสดุที่หล่อขึ้นรูปเป็นทรงโครงของลำโพงเลย แข็งแรง พวกนี้รองรับกำลังวัตต์ที่สูงขึ้น รองรับแนวเพลงที่มีพลังเสียงที่ดุดันสำหรับโครงเหล็กหล่อ ส่วนขนาดของลำโพงทุกขนาดก็จะมีโครงสร้างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น หก นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว หรือว่าใหญ่กว่านี้โครงสร้างก็จะเหมือนกัน โอเค เรียบร้อย สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูลำโพงไว้คู่กับลำโพงไว้เดี่ยวต่างกันยังไงฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยอ่าน้องๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะลำโพงมันต่างกันยังไง เห็นเขาพูดบอกว่าลำโพงไว้คู่ลำโพงไว้เดี่ยวลำโพงสามไว้มันเป็นยังไงลุงอ้วนอ่ะวันนี้ลุงอ้วนเลยพาน้องๆมาดูนะความแตกต่างของลำโพงที่เป็นไว้คู่กับลำโพงไว้เดี่ยวเขาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยลำโพงไว้คู่คือลำโพงที่มีไว้คอยสองชุดอยู่ในตัวเดียวกันเขาเรียกลำโพงไว้คู่จะทำงานเสริมกันให้มีพลังมากยิ่งขึ้น ส่วนลำโพงไว้เดี่ยว คือลำโพงที่มีไว้เดียวอยู่ในตัวลำโพง เน้นฟังเพลงทั่วไป ไม่เน้นเบสที่มีพลังมากเกินไป ส่วนลำโพงไว้คู่ เน้นฟังเพลงที่มีพลังเบสแรงเบสกระแทกเบสลึกต้องลำโพงไว้คู่ลำโพงไว้คู่สองตัวเท่ากับลำโพงไว้เดี่ยวสามตัว ตัดสินใจได้เลยว่าจะเลือกลำโพงแบบไหน โอเค สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูลำโพงซับบางลำโพงซับบางกับลำโพงซับหนา มีความแตกต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวลุงอ้วนพาดูความสูงของมันสูงกว่ากันเท่าไหร่ ลึกกว่ากันเท่าไหร่ เดี๋ยวลุงอ้วนพามาวัดขนาดดูวันนี้ว่าซับบางกับซับหนาเนี่ยความสูงต่ำมันต่างกันขนาดไหน น้องๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะลุงอ้วนทำไมต้องใส่ซับบางด้วยทำไมต้องใส่ซับหนาด้วยอ่ะวันนี้มาดูคำตอบกันโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ในบางกรณีที่เราไม่สามารถติดซับหนาได้ เราจำเป็นต้องติดซับบาง เพราะว่าพื้นที่ในการตีตู้ไม่สามารถใส่ซับหนาได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าความหนาของซับบางเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่ ความหนาของซับบางเนี่ยขนาด สามจุดห้า นิ้วนะโดยประมาณดูชัดๆกันเลย ส่วนซับหนาเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า นิ้วครึ่งถึง หก นิ้วดูชัดๆกันเลย ความสูงของเขาจะประมาณนี้เราสามารถไปคำนวณพื้นที่แล้วดูพื้นที่ได้เลยว่า ตู้เราสามารถลงได้ไหมลำโพงเราสามารถลงได้ไหมโอเค เรียบร้อย วันนี้พามาดูลำโพงแยกชิ้น นะลำโพงแยกชิ้นคือลำโพงอะไร พามาดูวันนี้ ลำโพงแยกชิ้นคือลำโพงที่ แยกส่วนกันออกมา ระหว่างเสียงทุ้มกับเสียงแหลม โดยตัวนี้เขาจะมีกล่อง passive เขาเรียก passive crossover เป็นตัวแยกความถี่ให้เขา แยกความถี่หมายความว่าเห็นไหม woofer tweeter woofer tweeter woofer เนี่ยเขาจะแบ่งความถี่ที่เหมาะสมออกมาให้ อ่าลำโพงที่เป็น woofer tweeter เขาจะแบ่งความถี่ความถี่เสียงที่เหมาะสมออกมาให้เสียงแหลมตัวนี้ นะเขาถึงเรียกลำโพง แยกชิ้น ข้อดีของลำโพงแยกชิ้นก็คือสามารถเอาเสียงแหลมเนี่ย ย้ายตำแหน่งหรือหาตำแหน่งวางที่เหมาะสมได้ หาตำแหน่งเสียงที่เพราะที่สุด หาตำแหน่งเสียงที่มิติเสียงดีที่สุด เพื่อจัดวางให้เสียงลำโพงเนี่ยเป็นธรรมชาติมากที่สุด
สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel อีกแล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูลำโพงแกนร่วม นะ
ลำโพงแกนร่วม จะมีสองชนิดด้วยกัน ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง ชนิดที่หนึ่ง แกนร่วมสองทาง ทุ้มแหลม ชนิดที่สอง เป็นแกนร่วมเหมือนกันแต่เขาเรียกแกนร่วมสามทาง ทุ้มกลางแหลม นะแหลมก็มีสองตัวเลยตัวนี้
ส่วนขนาดของลำโพงก็มีตั้งแต่ สี่ นิ้วครึ่ง ห้า นิ้วครึ่ง หก นิ้วครึ่ง รวมไปถึง แปด นิ้วเลยนะ มีหลายขนาดให้เลือก แล้วแต่ว่าเราจะใส่รถของเราขนาดไหน เราเลือกลำโพงที่เหมาะกับรถของเรา
สวัสดีครับมาพบลุงอ้วนเจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้วันนี้ลุงอ้วนพามาดูลำโพงหกคูณเก้านิ้ว ลำโพงหกคูณเก้านิ้วมีลักษณะเป็นยังไง นะวันนี้ลุงอ้วนพามาดูลำโพงหกคูณเก้าน้องๆหลายคนสงสัยบอกว่าเอ๊ะลำโพงหกคูณเก้านิ้วเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงพอพูดว่าลำโพงหกคูณเก้าเนี่ยทำงงๆ <laughs> ว่ามันเป็นลักษณะยังไงวันนี้ลุงอ้วนเลยมาทำคลิปให้ดูว่าลำโพงหกคูณเก้านิ้วเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง รูปทรงเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูวันนี้มีโครงสร้างเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยลักษณะของลำโพงหกคูณเก้านิ้วจะมีลักษณะเป็นวงรีเป็นรูปวงรีมีความกว้างความยาวเขาเรียกลำโพงหกคูณเก้านิ้วขนาดความกว้างหกนิ้วความยาวเก้านิ้วเขาถึงเรียกว่าลำโพงหกคูณเก้านิ้วนะส่วนไหนที่เป็นหกนิ้วส่วนไหนที่เป็นเก้านิ้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่าเริ่มจากฝั่งนี้เลยฝั่งด้านนี้จะเป็นขนาดหกนิ้วนะด้านนี้หกนิ้วอ่าซ้ายไปขวาเนี่ยคือคือวัดขนาดหกนิ้วส่วนด้านนี้เก้านิ้วนะ เออเขาถึงเรียกเป็นลำโพงหกคูณเก้านิ้ว นี่จากนี้ถึงนี่เก้านิ้ว จากฝั่งนี้ถึงนี้หกนิ้ว นะ เขาเรียกลำโพงหกคูณเก้านิ้ว อ่ะนี่ก็เหมือนกัน หกคูณเก้านิ้วอ่าไซส์อย่างนี้ก็เหมือนกันมีลักษณะเหมือนกัน นะ ลำโพงหกคูณเก้านิ้วเนี่ยเขาก็จะมี อ่าหลายรูปแบบเหมือนกันนะลำโพงหกคูณเก้านิ้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือ หกคูณเก้านิ้วสามทางหกคูณเก้านิ้วสี่ทางนะ อันนี้หกคูณเก้านิ้วสามทาง เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมแล้วก็มี super tweeter นะอันนี้เสียงทุ้มกับเสียงแหลม นะอันนี้ทุ้มแหลม อันนี้ก็เป็นทุ้มแหลมเหมือนกัน นะเสียงบูฟเฟอร์กับเสียง tweeter คือทุ้มแหลมแต่เป็น หกคูณเก้าที่มีลักษณะแยกชิ้น นะเลือกตำแหน่งติดตั้งเสียงแหลมได้นี่เสียงแหลมเขา อ่ะดูชัดๆตรงนี้บูฟเฟอร์กับ tweeter นะลำโพงหกคูณเก้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีลำโพงหกคูณเก้านิ้วสามทางอย่างเดียว สองทางก็มีแยกชิ้นก็มี นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปทรงของลำโพงหกคูณเก้ากันนะอ่ารูปทรงก็จะเหมือนลำโพงทั่วไป นะอันนี้เป็นโครงเหล็กปั๊ม นะบางรุ่นก็จะเป็นอันนี้เป็นโครงเหล็กหล่อ นะเหมือนกับลำโพงแยกชิ้นทั่วไปเนี่ยลำโพงหกนิ้วทั่วไปเนี่ยอย่างนี้ลำโพงเหล็กปั๊ม นะหลายๆคนสงสัยอยู่ก็ กระจ่างแล้วทีนี้ นะโอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเคขอบคุณมากครับ